ตอนนี้6:10นะคะ เรานั่ง ตีตี้มานะคะจากที่พักเรานะคะ ประมาณ 40 นาทีก็ถึงนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาลงที่ subway นะคะ Exit 3 ค่ะ เดี๋ยวจะดูว่าเราต้องใช้เวลาเดินไปกี่นาที เพราะว่าใหม่อ่ะก็ไม่รู้ พยายามหาจุดจอดที่มันแบบ ใกล้ที่สุดในการเดินนะคะ แต่ว่าพิกัดอ่ะมันไม่เป๊ะหมายถึงที่ทุกคนบอกพอมาปักหมุดอ่ะมันไม่เจอ นะคะ ก็เลย สุ่มมานะคะ ใครมารถใต้ดินอ่ะ หมายว่าทางออก4คือใกล้สุด โหปุ๊บ ก็คือตรงนี้เลย เราก็เดินเข้าไปนะคะ
数量有限。
เราซื้อมาเป็น Early Entry Pass นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะต้องกด redeem ตั๋วตรงนี้นะคะ ให้เขาสแกนแล้วก็เข้ามาได้เลยค่ะ
欢迎光临上海迪士尼乐园。为了您的安全和舒。
ทุกคนเรา เข้ามาในโซนซูโทเปียแล้วนะคะ วิ่งมา วิ่งวิ่งเดินเดินนะคะ คนเขาก็รีบเขาก็วิ่งกันไปนะคะ แต่เรา รีบได้แค่นี้ park เปิดประมาณ 7:15นะคะ เฮ้ยเหนื่อย ตอนแรกนึกว่าประมาณ 7 โมงแต่ว่าประมาณ 7:15ค่ะ 45 นาที หลังจากเล่นซูโทเปียเสร็จนะคะ เราก็มาต่อที่ Seven Dwarfs นะคะ ก็คือเป็นรถไฟคนแคระนั่นแหละทุกคน ตอนนี้เวลา 7โมง50นะคะ ก็ รอดูกันว่าเราจะ ได้เล่นกี่โมงกำลังจะได้เล่นแล้วนะคะ แล้วเราก็ขอเขานั่งหน้าเลยค่ะ อ้วกเป็นอ้วก เพราะว่า เราอยากเสียว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่นะคะ แล้วก็ต่อจริงๆ แค่ประมาณ 20 นาทีค่ะทุกคน แต่ว่าข้างหน้าบอกว่า 45 นาที แต่ต่อจริง 20 นาทีนะคะ
请大家脚下留神，为了安全起见。
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเล่นกันต่อนะคะ เล่นรถไฟแคะเล่นไฟแคะว่ะ รถไฟเหาะคนแคะมาแล้วทุกคนสนุกมาก แล้วก็ต่อไปแค่ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปต่อที่ Soarin' ก่อน ตอนแรกจะเล่น Pirates ก่อนแต่ Pirates อะเวลารอมันน้อยกว่า ตอนเนี้ย park กำลังจะเพิ่งเปิดก็เลยคิดว่าจะไปเล่น Soarin' ก่อนเพราะว่าเคยมีต่อคิวประมาณแบบเป็นชั่วโมง ก็เลยคิดว่าเก็บอันที่มันฮิตๆไปก่อน ณตอนนี้ตอนที่เรายังทำเวลาได้นะคะ ไปค่ะไปกันต่อ เจ๊ไม่มีแรงเหลือไหมเจ๊
สู้
มึงสู้แต่กูไม่สู้ละ เรากำลังจะกดห้องลับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
Special Merchandise นะคะ ได้ไหมมาลุ้นกัน เฮ้ย เราได้เข้า
ใช่ มันเขียนว่าอะไรนะ
8โมงถึง3ทุ่ม
เวลานี้
เฮ้ย เราได้ เราถึงแล้วนะทุกคน Soarin' รอกี่นาทีไม่รู้ โอ้ยเขียนว่า 10 นาที ตอนนี้ park เพิ่งเปิดนะคะ เราเล่นไป 2 เครื่อง ตอนนี้8โมงครึ่งแล้วค่ะ อุ้ยกลิ่น ฮาราตะมาก เรามาต่อกันที่เครื่องเล่นที่ 4 แล้วนะคะ ก็คือ Pirate of the Caribbean นะคะทุกคน ตอนนี้ประมาณ ตอนนี้9:15ค่ะ ข้างหน้าบอกว่ารอ 15 นาทีนะคะ เราใช้เวลาเล่น Soarin' ไปค่อนข้างนานนะทุกคน เพราะว่าเขา safety แล้วก็เซตเครื่องนานมาก เพราะว่าเล่นพร้อมกันเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ก็ประมาณ 40 นาทีค่ะ ตอนนี้9:15แล้ว pilot บอกรอ 15 นาที ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะจบเครื่องนี้กี่โมงนะคะทุกคน แต่ว่า Soarin' คือดีมาก บรรยากาศดีมาก แล้วแอบมีเสียวเล็กๆนะคะ แต่ว่าเออมันดูแบบชมวิวแบบ real มากอะเหมือนจริงเลยอะอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดอันเนี้ยทำเวลาได้ดีนะ เสร็จแบบไม่เกิน 10 โมงอะใหม่ก็จะไปเล่น Tron ต่อนะคะ ไม่รู้ว่าต้องรอกี่นาที แต่คิดว่าจะไปเล่น Tron แล้วก็จะไปกินข้าวนะคะ ทำไมมันกระเทือนจังวะตื่นแฟนพี่แจ็คนี่คือแบบ เธอสวยมาก ดูซิเพชรพลอยสมบัติอะไรก็คือเหมาะกับ pirate เวอร์โอ้ยเขา create มากทุกคนดูอันนี้ดิก็น่ารักเลยอ่ะอุ้ยมีอันนี้ด้วยอันนี้น่ารักมากอุ้ยเป็น pirate ที่น่ารักมาก
The anting-anting so cool loh.
เอออันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอะต้มหัวอะอันนี้ใครอ่ะ เดลเหรอ เป็นโพไซดอนเหรอหรืออะไร ขี่ม้าน้ำอะเคยเห็นแต่ขี่ม้านิลมังกรปะนี่นะคะ ใครชอบแบบว่า pirate ก็นี่เลยค่ะนี่ค่ะผมโคตรน่ารักอ่ะ เธอดูอันนี้สิโคตรน่ารักเลย <laughs> ตอนนี้เราก็มาที่ทอนแล้วนะคะ ตอนนี้ 10 โมงเช้าค่ะ เวลาที่รอก็ 75 นาทีเท่าที่เช็คนะคะ แต่คิดว่ารอจริงน่าจะประมาณ 1 ชั่วโมงได้ ไปค่ะ เราทำตามแผนของเรา เล่นจบแล้วนะคะ ทอนสรุปคือรอไป1 ชั่วโมง เล่นไป2 นาที เป็นยังไงบ้างคะ คุณเร็วแรงทะลุนรกของแท้ค่ะ คือเร็วมากทุกคน แต่สนุกนะ คือมันหวาดเสียวแบบมันเร็วแบบเร็วจริงแล้วโค้งแล้วเหมือนแบบเหมือนตัวจะลอยเลยอ่ะ
แล้วเหมือนแล้ว
มี
มันไม่ได้ทำทั้งตัวด้วยนะ
เออ แล้วมันมีบางจังหวะเหมือนแบบเฮ้ยมันล็อกกูแน่นประมาณนี้บอกใช่ปะเหมือนไอ้นั่นมันเปิดขึ้นนิดนึงอะคือแบบน่ากลัวมาก
ต้องบอกว่าพี่ใหม่อ่ะนั่งหลังสุด
เออเรานั่งหลังสุดเลยอะแล้วแบบเหมือนมันเห็นแบบสายตาแบบกวาดโล่งแบบแล้วข้างหลังเหวี่ยงมาก ไม่รู้ตรงอื่นเหวี่ยงเท่ากัน แต่คิดว่าน่าจะเท่ากันแต่ข้างหลังอะโคตรเสียว เดี๋ยวจะเล่นอีกรอบนึงแล้วกันตอนเย็นแต่ว่าน่าจะ รอนานเหมือนกัน จะขอนั่งหน้า ตอนนี้ใหม่ก็มาที่ดิสนีย์ทาวน์นะคะทุกคนมาหาของกินตอนนี้น่าจะ 11 โมง นิดๆนะคะ 11 โมงนิดๆเราก็มาหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นต่อนะคะ วันนี้มาเจออาม่าอีกแล้วแต่ใหม่ไม่ได้สั่งชานมแล้วนะคะทุกคน สั่งเป็นไอติมโมจิค่ะแล้วก็เป็นข้าวแบบนี้เดี๋ยวจะมาลองกิน เข้าใจว่ามันคือไอติมรสเดียวกับชา เข้าใจ feel ปะแล้วมีโมจิ อาหารเที่ยงของเรานะคะเป็นอูด้งเนื้อทุกคนคือไม่รู้จะกินอะไรสุ่มร้านเข้ามาเลยแบบขอกินก่อนแล้วจะไปเล่นต่อจบ เพิ่งกินข้าวมานะคะแต่ว่าอยากกินอีก ก็เลยสั่งมา การเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ <laughs> ต่อแถวไปด้วยกินไปด้วยนะทุกคน นู่น50 นาทีจากปีเตอร์แพน เลิศๆนี่ไง กินด้วยต่อด้วย เขามีถังขยะให้นะทุกคนกินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทิ้งตรงนี้ได้แต่กว่าจะได้ทิ้งอ่ะ ก็คือ1 ขวด
แล้วเราก็มาต่อกันที่ Honey Pot Spin นะคะ เป็นของหมีพูค่ะทุกคน อันนี้เป็นจุดเช็คอินของพี่สาวจีนเลยนะคะ คือเขามาทำคอนเทนต์กันไงทุกคน เราก็เลยแบบ อุ๊ย อยากมาลองบ้าง คือทุกคนที่ขึ้นไปอ่ะจะต้องถ่ายคลิปไว้ทุกคน เราก็เลยมาลองบ้างนะคะ จะบอกว่ามันแป๊บเดียวมากๆ รีบๆทำนะคะ ทุกคนขึ้นปุ๊บถ่ายปั๊บเลยค่ะ เครื่องต่อมานะคะ เราก็มาเล่น Jetpack กันค่ะทุกคน จะบอกว่าก็แป๊บเดียวอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าต่อไปประมาณ 45 นาทีได้เลยค่ะ แต่สนุกนะคะ เครื่องนี้ก็ห้ามพลาดค่ะทุกคน เล่นเครื่องนี้เสร็จนะคะ ก็ได้เวลาดูขบวนพาเหรดพอดีค่ะ หลังจากดูโชว์ขบวนพาเหรดจบนะคะ ใหม่ก็ไปเล่นม้าหมุนค่ะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องที่ 9 แล้วค่ะ ถือว่าพักขาแล้วเนาะ แผนของเราตอนนี้คืออยากกลับไปซูโทเปียอีกรอบนึงค่ะ จะไปดูว่า ต่อแถวยาวแค่ไหน ถ้าไม่ยาวมากก็จะ เล่นเครื่องเล่นอีกรอบนึง แต่ถ้าเกิด ยาวก็จะไม่เล่นนะคะ แต่ยังเดินไม่ถึงเลยค่ะทุกคนก็แวะกินกันก่อนนะคะ เอาแรงก่อนค่ะ วันนี้ก็คือใช้พลังงานทั้งวันเลย
คนมาลองกิน อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ มันเป็นเกี๊ยวใช่ปะ แล้วก็น้ำซุปแต่กลิ่นเหมือนมะเขือเทศกับหม่าล่าผสมกันเลยไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร อร่อยนะ เหมือนน้ำซุปต้มยำในซิลเลอร์อ่ะ คิดภาพออกปะ เขามีผักให้ด้วยนะ แต่คงไม่กินคิดว่าน่าจะเป็นบวบ อร่อย เอ้ยมีลูกชิ้นด้วย
อู้
มีเกี๊ยวกับลูกชิ้น ขอชิมลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นอร่อย อันนี้คุ้มค่า
อันนี้50หยวน
200
250
250เลิศเลิศแก้วเดียว250แต่มันกินได้อ่ะ ไปกินข้าวกินได้2คำอ่ะ
ใช่
ไอติมมิกกี้เมาส์ค่ะ มาลองชิมกัน วอ <laughs> ไม่ได้วอ แต่อร่อย เพราะว่าราคาเท่าไหร่วะ
45หยวน
มาซูโทเปียอีกแล้วนะคะทุกคน เดินกินอีกแล้วนะคะ ได้เป็นไอติมมาแล้วก็ ป๊อปคอร์นรสข้าวโพด ซื้อข้าวโพดรสข้าวโพด
皮子，记好了，杀死消防队长的动物城日志。
บ๊วยแผ่น เหมือนบ๊วยแผ่นตอนเด็กๆอ่ะ เลย แต่ว่ามาในรูปแบบไอติมอร่อยนะ ชอบนะ แปลกใหม่ แล้วก็สดชื่น
终于来了，去哪儿了？
เปรี้ยว
朋友们，我们保证不会再发生了。
อร่อยอ่ะ เหมือนป๊อปคอร์นรส ทวิตตี้อ่ะ เหมือนแบบพวกขนมข้าวโพดอ่ะ มันหอมมากเลยนะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาต่อแถวเข้าอะไรนะ มันเรียกอะไรวะ shop ลับปะ เหมือนจะเป็น shop ที่เป็น secret ที่ว่าต้องสุ่มถึงจะเข้าได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะมีของที่ไม่ขายไม่เหมือนกับ ร้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยกำลังมาต่อแถวนะ แถวยาวมาก สุ่มคนเข้ากี่โมงแบบไม่ได้เข้าทุกคนน่ะ แต่ว่าทำไมคนเยอะไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนนี้กำลังจะได้เข้าแล้วนะคะ มารอแป๊บนึง นี่นะคะ ประตูแห่งความลับที่เราจะต้องผ่านเข้าไป ทุกคนยังต่อแถวอยู่ นั่น อยู่ในนั้นที่เราอยากจะเข้าไป นี่นะคะ ไม่รู้มีอะไรเหมือนกันทุกคนเขาบอกว่าสุ่มให้ได้ก็อ่ะสุ่มก็สุ่มเอา เมื่อกี้เราไปเล่นทอนมานะคะ ทุกคนก็คือ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการต่อแถวเราได้นั่งหน้าจะบอกว่าเสียวกว่านั่งหลังมากสนุกมากนะคะ และตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปรอพลุนะคะ จะ2 ทุ่มแล้วทุกคนแต่ว่า มัน <laughs> เดินผ่าน บัซไลท์เยียร์นะคะ แล้วมารอ 5 นาทีก็เลยลองเข้ามาเล่นนะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่ 11 แล้วนะคะ ที่เราเล่นได้เก่งมากไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
核心 Z，只要击中核心 Z，就能使它们失效。光能发射器已激活，瞄准能量核心 Z。光能。
ทุกคนเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ใหม่ก็เลยจะมาชี้พิกัดว่าเราอะ ออกมาทาง metro นะคะ exit 3 เดินเลยมาหน่อยเนี่ยมันจะมีทางให้ข้ามแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเรียกดีดีได้ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ไปตามที่เขาบอกนะ เราเลี้ยวซ้ายมาตอนออกจาก park นะคะ ทุกคนเราได้ขึ้นแท็กซี่แล้วนะคะ
เหลือแค่
ทุกคน มัน รอประมาณ 10 นาทีค่ะ เพราะว่าเหมือนรถมันติดเขาก็เลยเหมือนวนเข้ามาช้านะคะ จะบอกว่าจุดนั้นคือขึ้นได้นะคะ ก็มีคนเรียกเยอะอยู่เนาะ เออ ก็เหมือนแบบมีคนเรียกเยอะค่ะ แล้วก็เริ่มมีคนไทยแบบเออ ก็รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเพื่อนๆแชร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ มาขึ้นกันเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็ง่ายค่ะ แต่น่าจะต้องรอหน่อย คือรถเขาก็มานั่นแหละค่ะ แต่ว่าความติด ของการที่รถเข้ามาเยอะมากๆเนี่ยค่ะ มันก็จะมีระยะเวลาประมาณหนึ่ง เราก็รอประมาณ 10 นาทีเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกใน map บอกว่า 8 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่รถมันติดแล้วเขาก็มารอรับคนอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็จอดกันเยอะอะไรเงี้ย ก็ได้ ประมาณนี้นะคะ อีก 40 นาทีเราจะถึงที่พักกันนะคะ ชโยนะคะ ตอนนี้ปวดหลังมาก บายวันนี้จบแค่นี้ก่อนค่ะ ไม่มีคลิปอะไรแล้วทั้งนั้นจบ